โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมีเรื่อง เรียกว่า 7 ข้อแล้วกัน ที่คนที่จะถอย PCX 160 ปี 2025 ก็คือเป็นเจนที่ 2 ของ 160 เนี่ย ควรจะรู้นะครับ ตัวผมเองใช้ของปี 21 แต่ก็มีข้อมูลคือผ่านอะไรมาก่อนอ่ะ ก็เลยจะมาแบบว่า เล่าสู่กันฟังนะครับ ควรจะรู้หลักๆเลยคือแฮนด์ของมัน มันไม่ใช่แบบนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเราถอดครอบแฮนด์ออกอ่ะของปี 25 นะครับ บางคนคิดว่าพอถอดมันมีคนไม่ชอบไงพอคนไม่ชอบอาจจะถอดออก ถ้าถอดออกมันจะไม่ใช่แบบนี้ แล้วก็ไม่สามารถติดยึดอะไรแบบเนี้ย พวกที่จับมือถืออ่ะได้นะครับ ถ้าจะติดก็คือ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ นี่พอถอดที่ครอบแฮนด์ออกอะครับ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นเหมือนของเวฟ ใครเคยถอดหน้าไมค์เวฟออกจะเห็นนะครับ แต่ก็สามารถมาแปลงได้ แปลงเอาใส่แฮนด์ทรงต่ำทรงกลางอะไรแบบเนี้ยได้ แต่ก็ต้องเสียเพิ่ม ไม่ได้เสียแค่แฮนด์อย่างเดียว เสียค่าตุ๊กตาด้วย เสียค่าอะไรด้วยนะครับ แปลงได้ใส่แบบนี้ ถ้าไม่แปลงสมมุติว่าใครไม่ชอบไอ้บังหน้าที่มันเหมือนของ Forza พอถอดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลย มันจะเป็นแฮนด์ตัว V อย่างนี้เลย ไม่ใช่ตัว U นะครับ ก็ต้องรับให้ได้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบก็โอเคไป ก็ถือว่าดีไป เพราะว่า มีอะไรแบบลูกเล่นใหม่ๆนะครับ มีจอส่งจอสีนะครับ ข้อที่2นะครับ 1,000 โลแรกสำคัญ ไม่ใช่ PCX 2025 อย่างเดียวหรอก รถทุกคันน่ะนะครับ มันจะมีช่วงระยะเวลา run-in ของมัน ก็คือส่วนใหญ่เขาจะกำหนดตายตัวไว้ที่ 1,000 กิโลเมตรแรกนะครับ หรือ 1 เดือน ก็คือถ้ายังใช้ไม่ถึงพันแต่มันครบเดือนก็ควรจะไปเปลี่ยนถ่ายที่ศูนย์ เพราะมันเป็นการรักษาประกันด้วยนะครับ แล้วก็ พวกถ่ายพวกเศษอะไรที่มันเกี่ยวกับเวลาเขาประกอบมานะครับ มันมีจระบงจระบีมีเศษลงเศษเหล็กอะไรอ่ะ มันได้หลุดออกมานะครับ แล้วก็เป็นการเช็คอาการเช็คดูเบื้องต้นด้วยว่าภายในเครื่องมันสมบูรณ์ไหมนะครับ เพราะฉะนั้น ควรจะไปถ่ายตามที่ร้านเขานัดนะครับ ถ่ายก่อนได้ไหม300 โล 500 โลถ่ายได้ไหมถ่ายได้นะครับ เกินได้ไหม เกินได้ไม่เกิน 1,000 โล หมายความว่าเพื่อนๆครบพันแล้วใช่ไหม แล้วสามารถใช้ต่อไปได้อีกถึง 1,999 โล ตามมาตรฐานของ Honda ก็คือประกันจะไม่ขาด แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ยาวไปเลยยัน 3,000 แล้วค่อยไปเข้าศูนย์ เพื่อเช็คระยะรอบแรก ประกันอาจจะขาดได้ แต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะ มันมีวิธีการของมันก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เรื่องที่3นะครับ อยากให้ดูนะ ใช้สักพักนึงถอยมาแล้วเนี่ย อยากให้ก้มดูใต้เครื่องหน่อย ตรงบริเวณปั๊มน้ำมันก็คือมันจะอยู่ด้านในหลังหม้อน้ำเราก้มดูทางหม้อน้ำเราจะเห็นนะครับ เพราะว่า ที่ผ่านมาปี 21 22 23 เนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ปี 24 นะครับก็คือปีที่แล้ว ที่ต้องบอกว่าให้ดูเพราะว่าเพื่อนๆรู้ไหมว่ามันเป็นเครื่องเดียวกัน มันเป็นเครื่องเดียวกับปี 2024 นะครับ มันแค่เปลี่ยนรูปโฉมภายนอก แต่เครื่องยังเป็นเครื่องเดิม ล้อก็แบบเดิม ยางก็แบบเดิมนะครับ แล้วมันมีปัญหาปั๊มน้ำเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ปั๊มน้ำอ่ะมันชอบซึมเว้ย ปี 2024 เป็นกันเยอะนะครับ เป็นกันเยอะ ก็ใช้ไปสักพักแล้วลองก้มดูหน่อยว่ามันซึมไหม ถ้าซึมสามารถเข้าไปเคลมได้เลย เขาจะเปลี่ยนให้อะไรก็แล้วแต่เขาก็จะดูว่ามันเสียตรงไหน อันนี้ก็คือจากประสบการณ์ที่ใช้มาก่อนแล้วก็เลยมาทำคลิปบอกนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ บางคนเห็นราคาเปิดตัว เวลาดูคลิปเปิดตัวของ Honda เขาราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ใช่ไหม แต่พอไปถึงหน้าร้านมันจะคนละราคากันก็ไม่ต้องตกใจนะครับ รถมันเป็นกระแส รถมันเป็นที่ต้องการ เขาก็จะโก่งราคาขึ้นไปอีก ส่วนหนึ่งคือการโก่งราคาของร้านหรือตัวแทน อีกส่วนหนึ่งมันเป็นราคาที่คนละราคากับที่ Honda เขาแจ้งมา คือ Honda เขาแจ้งมา มันไม่ใช่ราคาที่เอามาขายให้คุณ มันเป็นราคาที่ขายให้ร้าน แล้วร้านหรือไฟแนนซ์เขาก็จะต้องมาบวกค่าขนส่งก็คือค่าที่ขนรถจาก Honda มาหาที่ร้านเขา เขาขนมาที 10-20 คัน เขาเสียค่าน้ำมัน 5,000 เขาก็เอาไปหาร 20 คันอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มาบวกเป็นรายคันไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันราคาไม่ใช่ตามที่ Honda เปิดตัว ไม่ต้องตกใจ แล้วอย่างมันเป็นรถกระแส มันได้รับความนิยมนะครับ มันก็จะบวกไป 3,000 5,000 แล้วแต่ หรือบางพื้นที่ที่หายากๆ แล้วแบบร้านตัวแทนใหญ่ๆอ่ะเขาโก่งราคานะ หรือบางทีก็อาจจะเป็นร้านเล็กๆ ที่หาไม่ได้แล้วต้องไปรับจากร้านใหญ่มาอีกที ก็จะโดนทำกำไรอีกต่อหนึ่ง มันก็จะราคาก็แพงขึ้นไป 7-8 พันอะไรแบบนี้ ก็ไม่ต้องตกใจสำหรับคน ที่ถอยสดเผลอๆร้านจะไม่อยากจะขายด้วยนะครับ อยากจะขายผ่อนกินดอกไฟแนนซ์เขาจะได้เงินเยอะกว่านะครับ ประมาณนี้ อันดับเรื่องที่ 5 เรื่องที่ 5 ยางเป็นยางเดิมแน่นอนว่า Michelin City Grip ตัวนี้เป็นยางที่ค่อนข้างแข็ง เพราะฉะนั้น มันก็เหมือนยางปี 21 ถึง 24 ที่ผ่านมานะครับ มันพอมันแข็งแล้วนี่เนี่ยมันก็จะลามไปถึงโช้ค แล้วโช้คก็เป็นโช้คตัวเดิม ไม่ใช่โช้ค sub tank แบบที่เปิดตัวในต่างประเทศ เพื่อที่เขาจะลด cost ไม่ให้ cost มันสูงเกินไปกว่าคู่แข่ง เดี๋ยวคนจะหนีไปคู่แข่งกันหมด มันก็เป็นธรรมดาของ Honda นะครับ ก็ทีนี้มันก็จะสะท้านมาถึงโช้ค บางคนอ่ะบอกว่าโช้คแข็งก็ส่วนหนึ่งใช่ แต่ว่าแข็งจริงๆอะนะ จากประสบการณ์ที่ผมใช้งานมานะ มันแข็งที่ยางครับ มันแข็งที่ยาง ยางมันเป็นยาง medium hard มันค่อนข้างแข็งนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาใช้ IRC ที่มันเป็น medium soft มันก็จะให้ความยืดหยุ่น ได้ดีขึ้น แล้วก็ความกระด้างก็จะน้อยลงไปนะครับ เรื่องที่ 6 เรื่องอาการยางกินขวา ผมไม่รู้ว่าปี 25 เนี่ยจะถูกแก้หรือยังนะครับ แต่ว่าปี 21 ถึง 24 ที่ผ่านมาบอกเลยว่าเจอทุกปีนะครับ มีอาการยางกินขวากันหลายคันมาก เจอกันทุกปีหลักๆส่วนหนึ่งก็คือพอยางมันแข็งแล้วไม่ค่อยเติมลมปล่อยให้ลมยางมันต่ำกว่าเกณฑ์นะครับด้านหลังขับขี่คนเดียวเขาแนะนำว่า33ถ้าขับขี่2คน35ถึง36 PSI ดูแลลมยางกันด้วยยางจะได้ไม่กินขวาแต่ถ้ายางกินขวาแล้ว ที่ผ่านมานะเคยมีคนไปเคลมกระสูนแล้วเคลมได้เขาเคลมเป็นแท่นเครื่องนะครับแท่นเครื่องก็คือตัวที่ยึดโครงรถกับยึดเครื่อง มันมีปัญหานะครับก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูตามกลุ่มก็ได้นะครับอาการยางกินขวาก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดไหมแต่ว่าก็ให้ระวังไว้หน่อยพยายามเติมลมให้มันอยู่ในเกณฑ์พยายามเช็คลมยางกันหน่อยนะครับ อันดับที่7อันดับสุดท้าย ที่อยากจะเตือนแล้วก็เป็นข้อมูลอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็คนรอบตัวที่เจอมาก็คือ ใครจะออกรถบางทีลูกหลานหรือเราเป็นลูกหลานเนี่ยบอกให้พ่อแม่ออกรถเนี่ย แนะนำว่าพยายามอย่าไปฟรีดาว อย่าไปฟรีดาวนะครับให้ใส่เงินดาวสักหน่อยนึง สัก 10,000 ก็ยังดีนะครับหรือ 15,000 เนี่ยก็กำลังดีเพราะว่าถ้าคุณฟรีดาวแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่ฟรีดาวไง คือคุณจะถูกรวมราคารถนะครับไฟแนนซ์เขาจะเล่นคุณละเขาจ้องจะเล่นคุณอ่ะเขาชอบเลยฟรีดาวนี่เขายิ้มเลยนะครับ ทั้งราคารถทั้งพรบ ทั้งอะไรอ่ะ ป้ายภาษีพรบแถมยังมีประกันรถหายที่บางศูนย์บางร้านจะบังคับให้คุณทำอีกคุณจะไม่ทำก็ไม่ได้ถ้าคุณซื้อเงินผ่อนอ่ะยังไงแม่งก็บังคับทำอย่างน้อยๆก็คันละ 2,000 ประกันรถหาย2ปีนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วอ่ะบางอันนี้ประสบการณ์นะ ผมและเพื่อนผมนะถอยปี 2021 เหมือนกันเพื่อนผมฟรีดาวนะครับ โดนผ่อนไป4ปีนะครับ48งวดเบ็ดเสร็จแล้วไป 160,000 รวมเบ็ดเสร็จนะ รวมเบ็ดเสร็จ4ปีไป 160,000 เกือบ 170,000 นะครับส่วนผมเองอ่ะ ตัวผมนะผมดาวไป 15,000 15,000 นี่ก็จะโดนแยกไปเหลือดาวแค่ประมาณ10,000เดียวอีก 5,000 เอาไปเป็น 2,000 ประกันรถหายแล้วก็เป็นค่าจดทะเบียนนั่นนู่นนี่ของนั่นเขาของทางร้านเขาทางไฟแนนซ์เขานะครับคือบางทีไฟแนนซ์เข้ามาเขาจะพูดแบบนั่นนู่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราจะมึนๆงงๆคืออยากได้รถอะ feel ผมเข้าใจนะ feel ความอยากได้รถอะเอาฟรีดาวก็เอาวะแต่พอสักพักนึง พอกลับบ้านมาคิดคำนวณโอ้โห ราคานี้ได้ฟอร์ซ่าเลยอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นนะครับก็แล้วแต่นะถ้าใครแบบอยากได้จริงๆแล้วไม่มีเงินดาวอ่ะจะฟรีดาวมันก็ไม่ผิดนะครับไม่ผิดแต่ว่า ถ้าแนะนำนะถ้าผมแนะนำอยากให้ใส่เงินดาวหน่อยพยายามอย่าฟรีดาว เพราะว่ามันจะเจ็บเยอะนะครับระยะยาวมันเจ็บเยอะกว่ามันแพงกว่าเยอะมากนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ7เรื่องที่ ผู้มีประสบการณ์ในการใช้มาก่อนแล้วก็ รับรู้ถึงปัญหารวมทั้งพวกอะไรเงี้ยผมก็ทำคลิปไว้ในช่องหมดแล้วนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วปัญหาถ้ามันเกิดขึ้นนะสำหรับปี 2025 ให้ย้อนไปดูคลิปได้ เพราะว่า มันไม่ต่างกันหรอกนะครับ แทบจะไม่ต่างกันหรอกนะครับ มันจะอาจจะต่างกันแค่ฟังก์ชันการใช้งานของหน้าจอนิดนึงที่มันเป็นหน้าจอสีเข้ามานะครับ ก็ยังไงก็ คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีสาระมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเผื่อวันไหนใช้รถแล้วเจอปัญหาจะได้ย้อนกลับมาดูคลิปช่องผมได้วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ